โคนมันปลายพังแก้ยังไงให้รอดทั้งหัว คลิปเนี้ยแพรจะแชร์สูตรที่แพรใช้แก้ค่ะ ซึ่งโคนที่มันเยิ้มเร็วเนี่ยมันก็จะทำให้เส้นผมของเราดูลีบแบนใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยสระแล้วออกจากห้องน้ำปุ๊บหัวมันเยิ้มทันที บางคนเนี่ยสระเช้าบ่ายก็คือมันแล้ว ซึ่งในแชมพูที่แพรใช้แพรก็เลยใส่ zinc PCA ที่ช่วยปรับสมดุลน้ำมัน แล้วก็มี zinc pyrithione นะคะที่ช่วยในเรื่องของการขจัดพวกเชื้อราแบคทีเรีย แล้วก็มี BHA นะคะที่ช่วย reset โคนของเราเนี่ยให้โล่งเบาสบาย เป็นการแก้ตั้งแต่ต้นตอต้นเรื่อง ส่วนปลายที่พังเส้นจะแห้งแล้วก็แตกง่ายมาก ก็เลยต้องมีทั้งจินเซนนะคะโสมแดงที่ช่วยฟื้นฟูรากให้แข็งแรง แล้วก็ทำงานร่วมกับแพนเทนอลนะคะ ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เคลือบเส้นผมของเราให้มันมีความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่น ยืดหยุ่น ยืดหยุ่น ก็คือแข็งแรงตั้งแต่รากลงมาเส้นเลยค่ะ คือมันให้ feel เหมือนเรามีทีมคุมมันอยู่ด้านบนใช่ปะแล้วก็มีทีมซ่อมเส้นตรงปลาย
ซึ่งแพรก็จะตามด้วยครีมนวดทุกครั้งเลยเพราะมีโปรตีนที่เข้าไปซ่อมปลายผมของเรานะคะ ได้ลึกแล้วก็ทำให้เส้นนั้นเนี่ยมันเต็มมันแน่นขึ้น
ทีเนี้ยแหละผมของเราก็จะ balance ทั้งหัวแล้วค่ะ เนี่ยแหละเหตุผลที่แพรทำแชมพู pearpeva ให้มี4สารสกัดหลักสำคัญนะคะ อยู่ในหลอดเดียวแล้วก็มีสารสกัดอื่นอีกมากมายนะจ๊ะ เป็นแชมพูที่เหมาะกับคนผมยาวที่อยากดูแลทั้งโคนแล้วก็ปลายให้รอดไปพร้อมกันจ้า